สวัสดีค่ะ สวัสดีนะทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะกับปอยเต้นรถ MC99 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะเป็น NISSAN NAVARA CALIBRE นะคะตัว EL นั่นเองนะคะท่านใดที่ชื่นชอบ NISSAN NAVARA นะคะบอกเลยปีใหม่ไมล์น้อยราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะทางร้าน MC99 ยังมีโปรโมชั่นออกรถ 9 บาท ขับฟรีไปเลย 90 วันนะคะโปรโมชั่นของเรานะคะ ได้ ผลการตอบรับดีมากนะคะลูกค้าบอกว่าอยากให้ขอขยายนิดนึงนะคะกำลังจะหารถกลับบ้านปีใหม่เนี่ยนะคะเดือนหน้าก็ปีใหม่แล้วนะคะก็เลยขยายเวลานะคะออกรถ 9 บาทขับฟรี 90 วันสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 64 นี้นะคะเพราะฉะนั้นขยายถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะท่านใดที่ชื่นชอบนะคะกำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะมาที่ร้าน MC99 ได้เลยนะคะเขามีรถหลากหลายคันนี้ไม่ถูกใจคันอื่นๆก็มีเยอะนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า 100 คันเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะท่านใดที่ชื่นชอบ NISSAN NAVARA ตัว Calibre EL เป็นรถยนต์ปี 2019 นี่ค่ะคันนี้จำหน่ายในราคาแบบโอ้โหพิเศษเลย 489,000 บาทนะคะ 489,000 บาทยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะนะออกรถ 9 บาทยังใช้อยู่ขับฟรี 90 วันนะน้ำมันให้อีก 1 ถังนะจ๊ะคันนี้โอ้โหไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีไฟแบบ LED ด้วยนะคะคันนี้สีส้มนะคะบางท่านสงสัยเฮ้ยรถทำสีมาไหมนะคะอันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้านะสีเดิมจากโรงงานก็คือสีส้มในเล่มก็ลงสีส้มนะคะคันนี้นะเครื่อง 2.5 ดีเซล 163 แรงม้านี่มีถามมีร่องรอยไหมนี่มีค่ะ นะมีก็บอกว่ามีนะคะลูกค้านะนี่มีแค่นี้นะคะอ่ะตัวนี้ก็คือรถมือสองนะคะลูกค้ามันมีร่องรอยบ้างแต่ว่าถ้าถามว่าชนหนักน้ำท่วมมามีไหมไม่มีนะจ๊ะลูกค้านะ นี่ดีมากเลยนะคะกล้องซ้ายนะคะกล้องซ้ายกล้องขวามีนะคะคันนี้นะ มันดีจริงๆนะตัวกุญแจมันเป็น smart keyless นะคะตัว Calibre ปี 2019 489,000 บาทค่ะลูกค้าขามีคันเดียวนะสำหรับ NISSAN NAVARA ตัว Calibre คือรถมือสองมันมี1 ต่อ 1นะคะท่านใดที่ชื่นชอบ คันนี้นะคะก็สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้นะคะที่เบอร์โทร 0855514545 0855514545 02 0053532 นะคะคันนี้มี smart keyless คือบางทีลูกค้าแบบ ถือของนะคะพลุงพลังนะคะก็กดตรงนี้ได้เลยคุณแสนนะ โอ้โหเปิดออกมาเนี่ย กลิ่นมันหอมจริงๆนะกลิ่นใหม่กลิ่นเจ๊กอะนะคะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรก็คือปรับกระจกนั่นเองนะคะหมุนซ้ายขวา LR นี่ซ้ายขวานี่นะคะตัวนี้พับกระจกข้างนะคะพับนี่ ตัวนี้ตัวท็อปนะ EL นะคะคันนี้นะภายในไม่ต้องตกใจนะคะลูกค้าบอกว่าเอ้ยทำไม EL มันเนี่ยตัวท็อปแล้วทำไมมันเป็นเบาะผ้านะคะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้านะ นี่นะนิสสันเนี่ยชอบอยู่อย่างหนึ่งนะชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าแอร์ข้างหลัง cab นะซึ่งแบรนด์อื่นๆจะไม่มีนะคะลูกค้าแต่นิสสันมีนะคะนี่มีแอร์ข้างหลังผู้โดยสารนะเพราะฉะนั้นนั่งกันเนี่ย3คนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยปรับแอร์ให้ฉันหน่อยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะนิสสันเขาแบบพูดง่ายๆห่วงใยผู้บริโภคนะคะแอร์โอ้โหดีมากนะคะบรรยายสรรพคุณยาสมุนไพรไม่จบแน่นอนนะคะ นี่เกียร์ธรรมดา6เกียร์ด้วยดูสินะดีไหม ลูกค้าดู นะคะ คือหน้าจอเขากว้างมากนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมชัดแจ๋วมากนะคะคือกล้องมองหลังของเขาโอ้โหปุ่ม push start multifunction cruise control รับโทรศัพท์ได้หมดนะคะคันนี้อยากให้พี่ๆทุกท่านได้เอาไปใช้จริงๆนะคะราคา 489,000 บาทปี 2019 ออปชั่นล้นๆเลขไมล์น้อยๆนะคะเพียง 25,769 กิโลนะคะนี่นะเพจจะอยู่ตรงนี้นะคะตรง ประตูข้างนะคะเพจนิสสันนะคะบางท่านบอกว่าเอ้ยทำไมข้างหน้าไม่มีเพจนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถว่าจะสวยกริบขนาดไหนนะคะ มาแล้วค่ะเราจะมาดูในส่วนของห้องเครื่องรถกันนะคะนี่นะคะ ลูกค้าดูข้างบนนะคะ ดูข้างบนมอก.นะคะยังอยู่แผ่นกันความร้อนน่ะแทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะคะมันใหม่จริงๆค่ะปอยอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะให้ได้มาเห็นนะคะสภาพรถตัวจริงๆนะคะทางร้าน MC99 หามาให้พี่ๆทุกท่านแล้วนะคะรถสวยๆไม่ได้หากันง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมาแล้วพี่ๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะฝากร้าน MC99 ไว้พิจารณานะคะท่านใดที่อยากจะซื้อรถมือสองนะคะมาที่ MC99 นะคะลูกค้าลองเข้ามาชมก่อนนะไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะลองเข้ามาชมกันก่อนนะคะอ่ะเบรก ABS มีนะคะตัวนี้นะโอ้โหมันกิฟจริงๆนะตัวนี้มันสวยจริงๆเว้ย นะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่เนี่ยซูมไปยังไงอะคือรถสวยๆนะลูกค้าไม่ ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะทุกคลิปนะคะปอยก็จะรีวิวคือรถเข้ามาใหม่บางท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมกล้ารีวิวรถเข้ามาใหม่นะคะก็คืออยากจะให้ พี่ๆทุกท่านได้เห็นรถนะคะ สภาพที่ทางรถอะที่ร้านของ MC99 ของเรานี่หามาลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ บางทีแบบล้างเนี่ยเราก็ให้ดูทุก บางคลิปนะคะ เราจะให้ดูทุกจุดจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝาก NISSAN NAVARA CALIBRE EL ปี 2019 ในราคา 489,000 บาท ออกรถ 9 บาท คุณจะผ่อน 9,000 ไปลายๆนะคะลูกค้านะอันนี้ไม่ได้ดาวนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามีการวางเงินดาวค่างวดลดลงมาแน่นอนนะคะ วันนี้ปอต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ที่ชมจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดตรงกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ปอยแล้วก็ทีมงานของ MC99 ทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ